การเลือกอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานนะคะเราควรพิจารณาอะไรบ้างนะคะเราก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วิธีการใช้งานนะคะวิธีการบำรุงรักษารวมไปถึงหลักการในการพิจารณาเลือกอุปกรณ์นั้นๆนะคะ ข้อแรกนะคะเราก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของความจำเป็นในการใช้งานนะคะเราต้องมองว่าอุปกรณ์สำนักงานนั้นเหมาะสมหรือว่าจำเป็นหรือเปล่านะคะในงานสองก็คือความเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าในการใช้งานนะคะ เพราะบางครั้งอุปกรณ์มันมี หลากหลายชนิดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้มันเหมาะสมแล้วก็ให้คุ้มค่ากับงานที่เราใช้นะคะอันที่สามก็คือความน่าเชื่อถือแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพนะคะเพราะบางครั้งอุปกรณ์สำนักงานอ่ะมันมีหลากหลายยี่ห้อนะคะซึ่งบางทีความน่าเชื่อถือของยี่ห้อนั้นอาจจะไม่เพียงพอซึ่งอาจจะทำให้อุปกรณ์ของของสิ่งที่เราซื้อมามีปัญหาได้นะคะสี่ก็คือรายละเอียดของอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานนะคะโดยตรงนี้เราต้องพิจารณาในเรื่องของวิธีการใช้ว่าใช้อย่างไรนะคะใช้ง่ายหรือหรือไม่นะคะหรือแม้กระทั่งมีความสะดวกหรือว่าสลับซับซ้อนอะไรหรือเปล่านะคะในการใช้งานที่สำคัญเราต้องมีคู่มือในการใช้งานด้วยนะคะ อันที่ห้าก็คือราคานะคะซึ่งนับได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เราควรพิจารณานำมาใช้เพื่อให้ควบคู่กับการการลงทุนของเรานะคะซึ่งเราควรจะมองในเรื่องความเหมาะสมแล้วก็ราคานะคะตัวที่หกคือความปลอดภัยในการใช้งานก็คือเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเนื่องจากพนักงานบางคนนะคะอาจจะมีการทำงานที่ไม่รอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะคะอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับการใช้อุปกรณ์สำนักงานได้นะคะอันที่เจ็ดก็คือมาตรฐานของอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าก่อนเราจะตัดสินใจซื้ออุปกรณ์สำนักงานนั้นนะคะควรดูมาตรฐานตามที่เขากำหนดนะคะว่าตรงหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งสังเกตเครื่องหมายรับรองมาตรฐานด้วยนะคะว่ามีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานของเครื่องอุปกรณ์นั้นหรือเปล่าสุดท้ายนะคะก็คืออายุการใช้งานแล้วก็การรับประกันค่ะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องพิจารณาเป็นตัวหลักนะคะเพราะเราจะได้เลือกซื้อให้เหมาะสมกับราคาแล้วก็ในการนำมาใช้งานหรือแม้กระทั่งการดูแลรักษาต่อไปค่ะวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงานนะคะจึงนับได้ว่ามีความสำคัญมากในสำนักงานนะคะเพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเลือกเครื่องมือเครื่องใช้ในสำนักงานให้เหมาะสมนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่พนักงานในสำนักงานให้มากที่สุดนะคะโดยเฉพาะขบวนการในเรื่องของการบริหารเอกสารต่างๆหรือแม้กระทั่งแต่การเริ่มต้นผลิตเอกสารจนกระทั่งการทำลายเอกสารนะคะตลอดจนการติดต่อสื่อสารนะคะในการใช้งานโดยเราต้องอาศัยเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในที่เราใช้ในอุปกรณ์สำนักงานค่ะ